สวัสดีทุกคน <laughs> มึงมื้อนี้เฮามาพ้อผู้ใดพี่น้อง นี่ เรามาเจอ ผู้จัดการหมิวรัชฎาพรค่ะ ผู้จัดการนางยักษ์นะพี่น้องนี่ ผู้จัดการคนสวยของนางยักษ์ น้องหมิวรัชฎาพรว่าสิถามเป็นมาจากไหนจังไดมาเป็นผู้จัดการของหมิวรัชฎาพร
หมิวรัชฎาพรบังคับมากค่ะ
<laughs> คือหมิวรัชฎาพรบังคับมากเลย
มาซอยน้องค่ะน้องน้องให้มาซอยค่ะ
เดมาซอยน้อง
ปกติก็กรีดยางอยู่บ้าน
อืม <laughs> ตะกี้
อาชีพ
ตะพี่พี่พี่อาร์แม่นเนาะซื้อพี่อาร์พี่อาร์ค่ะพี่อาร์ผู้จัดการหมิวรัชฎาพรนะคะตะกี้พี่อาร์เฮ็ดงานหยังก่อนอยู่บ้าน
กรีดยาง
บอกก่อนหน้านั้นแหมก่อนหน้านั้น
ก็เฮ็ดงานบริษัทธรรมดา
ตะกี้ อืม คือได้ข่าวว่าเป็นเป็นอดีตผู้ดูแลผู้หยังตะกี้
อุ๊ย อันอันนั้นอาชีพ <laughs> อาชีพเสริม
<laughs> อาชีพเสริมตะกี้อ่า
แค่แค่แวะเวียนไป อันนี้เวลาว่างซื่อค่ะแบบว่า
อ่า อ่า
มีเวลาว่างก็ไปซอยน้องๆ
อ่า
ก็แค่
เอาไปก่อนตะกี้เคยไปอยู่กับผู้ใดก่อน
อุ๊ยอย่าบอกเขาเถอะ
พี่ <laughs> เดี๋ยวมาหอดก่อนมา
ก็เจ้าก็เจ้าดังแล้ว
เดี๋ยวนี่แหละพี่น้องศิลปินเออผู้จัดการศิลปินน้องหมิวรัชฎาพรนะคะเพิ่นว่าถึงน้องหมิวเอียงก่อน
บังคับมาก
บังคับมาพี่พี่อาเป็นคนใส่
บ่แม่น เป็นคนบ้านเดียวกันกับมิวจ้ะบ้านเดียวกันกับน้องมิวค่ะ
อ่า
ดูแลไอ้เคยดูแลตั้งแต่สมัยอยู่มาตะกี้ตอนว่างกะไปซอยน้อง
อืมตอนน้องประกวดมาประกวดมาตะกี้ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ก่อน
จำบ่ได้แล้วแต่ประมาณเก้าปีเก้าปีเก้าปีที่แล้ว
มัธยมบ่ มัธยมหรือมหาลัยอ่า
มัธยมมัธยมน่าจะ
ไปน้ำกันตลอดเลยบ่
บ่บ่ตลอดบ้างเพราะว่าเฮ็ดงานประจำ
บ่หมายถึงกับ กับป่าโชคอีกคนหนึ่งมันบ่
ไม่ น้องหมิวไปกับป๋าโชคประจำ
อ่าแต่ว่าก็ไปไปหันเวลาว่างก็ไปหาน้องไปกับน้องบ่
เวลาว่างก็ไปซอย
อืม
มื้อใดบ่มีงานมื้อใดวันหยุดวันหยุดเฮาเฮาก็
อืมตะกี้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
ใจมาก งานอยู่กรุงเทพเป็นเซลล์
อ๋อ เป็นเซลล์สาว
เป็นเซลล์
นี่แหละพี่น้องผู้ดูแลหมิวรัชฎาพรนางยักษ์ตอนนี้ ไปน้ำก้นตลอดบ่กล้าออกจากน้องพะนะนี่ไปจิกมาได้นี่ไปจิกไปจิกมา
สั่น
พี่อาพี่อามีช่องบ่พี่อาฝากช่องแหน่เผื่อแฟนคลับเพิ่นไปติดตาม
ก็เอ่อพี่อาผู้ติดตามน้องหมิวรัชฎาพรค่ะ ชื่อนี้เลยทั้ง
อ่าทั้ง
ทั้งทุกบ้านเลยทั้งทุกแพลตฟอร์มจ้ะ search
พี่อา
ชื่อนี้ได้เลย
พี่อาผู้ติดตามหมิวรัชฎาพรอ่าเพิ่นก็จะลงลงประจำเลยพี่น้องเพราะว่าช่องช่องน้องหมิวบ่ค่อยลงดอกส่วนมากจะเป็นช่องพี่อานี่แหละให้ไปไปไปตามเออ
พ่อน้องหมิว บังคับให้นอนค่ะ เสียงน่าจะเป็นเสียงแบบเสียงมอเตอร์ไซค์
<laughs> อุ้ยเสียงมอเตอร์ไซค์
น้องหมิว นักร้องสาวเสียงมอเตอร์ไซค์อีหยังก็มื้อนั้นได้ยินข่าวว่าอีหยังก็พี่อาว่าให้บังคับนอนจักทุ่มปกติเวลานอนของน้องมื้อนั้นเห็นน้องเว้าพี่อาบังคับนอนแล้วว่าซั่นนะ
บังให้นอนแต่ก็คือแบบว่าไอ้ตอบตอบคอมเมนต์ไอ้แฟนคลับแม่จ้ะแบบว่าไอ้เนี่ย
ได้เวลานอนแล้ว
take care ทุกคนอย่างสิแบบผู้ใดนู่นนี่นั่นมากอะอยากให้แบบว่าไอ้ทั่วถึง
อืม
แต่ว่า
อืมน้องตอบเองสิ
ก็ตอบเองน้องเรา
อืม
เพราะว่าช่องของน้องน้องตอบเอง น้องลงเองน้องตอบเอง
อ่า
เฮ็ดมาลัยเองเย็บเองแกะเอง
เฮ็ด แม่นบ่ ป๊า
อืม
ดสุดยอดเลยพี่น้องเออขึ้นหลายฉากแล้วก็ยังว่าเฮ็ดเองเฮ็ดเองทำเองทุกอย่าง
อันนี้ ว่างก็คือเอ่อเลิกจากนี้เราก็กลับห้องกลับเวลาว่างก็
อ่า อืมเวลาพักผ่อนก็แทบสิบ่มีเนาะ
แม่นจั่งว่าบังคับให้นอน
ก็ต้อง
เพราะว่าเสียงสำคัญสุด
อืม อืมเป็นจั่งใดเป็นไข้บ่หั้นก็บ่ได้ตีนำกันบ่
บ่นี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 ่
อ๋อใส่แมส <laughs>
ย้านเออย้าน อันใส่แมสบ่เป็นหยังย้านย้านติดไข้
ย้านติดไข้อัปเดตดู๋ๆเด้อเจ้หมูก็ไปเบิ่งช่องเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง
อุ๊ยบ่ค่อยมีเวลาค่ะ
เออ
แบบว่า
แม่น
คือแล่นแบบเบิดคืนน่ะแหมมันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายแต่ถ่ายเล็กๆน้อยๆเป็นช็อตสั้นๆแต่คลิปยาวบ่บ่ค่อยมีดอกสาระบ่ค่อยมีเราจะแบบว่า
อืม อืม ส่วนมากมีแต่คลิปสั้นติ
เออคลิปสั้น
คลิปยาวคลิป short จั่งซี้แม่นบ่
ใช่คลิปเรียวคลิป short แต่ช่องไอ้ยาวๆนี่จะบ่ค่อยลง
อืม อืม
โดน
บ่ค่อยว่างเนาะมีเวลานิดๆหน่อยๆอืม
ๆมันบ่ค่อยว่างเวลาว่างก็คือนอนกันค่ะ
นี่ปกติก็สิอยู่เต็นท์บ่มื้อนี้ถูกดึงออกมา
อืม
<laughs> มื้อนี้ถูกดึงออกมาแล้วนี่
ให้ให้น้องนอนต่อเห็นว่าขึ้นสามทุ่มเออ
เออน้องพักผ่อนอยู่อืม
มื้อนี้ขึ้นสามทุ่มก็เลยให้ให้นอนต่อ
ดีครับผม พี่อาเคยมาบุรีรัมย์บ่
ไม่เคย
ไม่เคยมาเลยเหรอ
ใช่ชีวิตมีแต่งานงานทำงาน
นี่ครั้งแรก ป๊าดอันนี้คือครั้งแรก
เก้าเก้าปีก็ไปอยู่อยู่สวนยางกรีดยางเนี่ย
อืม
เก้าปีที่แล้วก็อยู่กับมาตาคีน้องหมิวแล้วเก้าปีก็มาอยู่กับหมิวอีก
อันมาได้ฮอดได้ฮอดเดือนไปฮึ
ยังวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกวันที่ยี่สิบหกครบเดือน
อ๋อ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนาะ
น้องกลับไปไอ้เคลียร์งานเก่าอยู่อยู่บ้าน
อืม
ก็เลยไปดึงออกมาบอกว่าอันบ่ต้องเอาชุดมาหลายเด้อเอื้อยเอามาสามชุดสุดท้ายเราต้องไปหาแบบ
ไปซื้อใหม่แม่นบ่
ไปซื้อใหม่เบิด
<laughs> ได้ไปซื้อใหม่เบิด
อันเอื้อยบ่ต้องเอาชุดมาหลายเอามาสามชุด
เออ
เออแล้วเดี๋ยวสิไอ้
บอกบอกเอื้อยเอามาสามชุดดิ
แบบว่าไอ้มาเคลียร์งานแล้วแล้วก็สิมาส่งอยู่บ้านก็
อืม
ยาวเลยจ้ะยังบ่ทันได้ส่งฮอดบ้านเลย
อืมยังบ่ได้กลับร้านกันเอิ้นหาอยู่
บ่ได้ฟ้าวดอกแต่ว่าก็สิจองไว้
<laughs>
ขบนั่งตามเบิดแล้วบ่ ว่าเห็นบ่อันข้างหน้าเต็ม
พามันไปถ่าย
ฮะ
แล้วเห็นบ่นั่น
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นอันนี้แหน่พุ่น
เอา
ไปเบิ่งเพิ่นอันนี้ศาสตร์แหน่
เอาสิ <chuckles> เอาสิ
<coughs> ไปเบิ่งนี่ล่ะเด้อพี่น้องพี่อาผู้จัดการหมิวรัชฎาพร <laughs> เพิ่นน่ะเฮาก็พ้อกันอยู่พุ่นเด้เนาะพี่อาเนาะ
อยู่บ้านน้องหมิว
พ้อกันอยู่บ้านน้องหมิว
ใช่
ผู้เพิ่นไลฟ์สดให้ตอนแรกขี่รถไปอยู่เนาะขี่รถไปนำทางแหม
แม่นๆ
อ่าเพิ่นไลฟ์สดเอ๊ะอยู่ดีๆก็หายไปเลยว่ะบัดไปฮอดจั่งไปรู้ว่าแบตเบิดมันร้อนเนาะ
เป็นคนที่ไม่ชาร์จแบตหมิวรัชฎาพรไม่ชาร์จแบต
ไปซื้อ power bank ให้อยู่ <laughs> แม่
เพราะแว่นกับนี้จ้ะแต่แบบว่าเลน
แต่บ่ชาร์จ
เลนเลยคือรับค่าโทรศัพท์ไงแล้วแบบมันก็เลยไอ้มันก็เลยแบตแบตเบิดเราก็นอนเนาะเออ
อืม อืม อืมนอนส่วนมากก็บ่ได้ชาร์จบ่เล่นแล้วก็นอนเลยบ่ชาร์จแบตไว้
แม่นก็คือรับค่าโทรศัพท์
โอ
เพราะว่าเฮ็ด้อิหยังแบบแฟนคลับอะเออแบบไอ้นี่บ่อยากไอ้นี่ให้แฟนคลับอันนี้ไงก็คือแบบว่าอยาก
ยติดโทรศัพท์คัก อืม
take care ความรู้สึกของแฟนคลับ
แม่นแต่น้องตอบคักอีหลี
ตอบ
ตอบ <chuckles>
มันต้องตอบมันต้องแบบว่าแบบเพราะว่าเขาเป็นคนไอ้นี่ให้เราเป็นคน support เรา
อืมแม่น take care แฟนคลับดีเนาะแม่นอยู่ดอก
เราถือว่า เขาทำเองเขาทำเองทุกอย่างนะคะเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือ ถ่ายรูป
อ่า
ถ่ายคลิป
ในคลิปก็ถ่ายรูปเนาะ
แล้วเขาก็เป็นคนจัดการเอง manage เอง
อีหลีติแต่งหน้าแต่งผมก็แต่งเองเลยแม่นบ่
จริง เขาทำเองหมด เพราะว่าตอนแรกอ่ะ
เหรอ
น้องอ่ะ จะให้มา จะให้มาตั้งแต่เปิดวงแล้ว
อืมอืม
แต่ไอ้อ่าเป็นคนที่แบบว่าแต่งหน้าบ่เป็นแต่แต่งหน้าเด็กน้อยยังสินะได้ แต่ว่าแต่งหน้าแบืบมือโปรอ่ะทำไม่ได้
อ ม
แต่งหน้าทำผมทำไม่ได้
อืม
น้องจะให้มาตั้งแต่เปิดวงแล้ว แต่แบบว่าแบบ
อืม
ให้คนอื่นที่เขามือโปรก่อน
อ๋อ
แต่บัดนี้
บ่แต่ว่าตอนนั้นมาก็บ่ทันได้มีผู้จัดการเดะตอนน้องมาใหม่ๆ
บ่มีบ่มีก็คือบอกอันให้มาแต่ก็แบบว่าไอ้เอื้อยแต่งหน้าบ่ได้หรือเฮ็ดผมบ่ได้น้องก็บอกว่าเออมาซอยหนูก็ได้
อ่าให้พี่พี่พี่นาโนช่วยดู ค่ะ อ๋อ
แต่ว่ามาดูแลแบบเสื้อผ้านู่นนี่นั่นเฮ็ดเก็บของอิหยังซี้นะเพราะว่าป๋าก็สิได้ขับรถอย่างเดียวไงแบบว่ามาส่งอิหยังเรียบร้อยแล้วป๋าก็จะได้ไปนอนเนาะ
อืม อืมอืม อืม อืม
เพราะว่ามันมันอันตรายเนาะถ้าแบบว่าต้องมาเนี่ย
แม่นถ้าบ่ได้นอนนำกันก็โอ้บ่บ่ได้ล่ะบ่ไหว
แม่นต้องต้องให้เลาไปนอนจั่งซี้นะ
แต่ แต่เมื่อคืนนี้จั่งใดขี่มานำทางก็จอด
จอดจอดอยู่
จอดนอนบ่
จอดนอนเด้ที่ที่เจ๊หมูไอ้ทักไปตอนนั้นคือจอดนอนแต่จอดนอนแล้วก็กลับมานี่
เอ้า จอดจอดนอนคือไปจอดอยู่พู้นอยู่อยู่ปตอทพู้นบ่คูเมือง
แม่นอยู่ปอตอทคูเมือง
เอาผ่านนี่ไปติ
บ่รู้ว่าเลา
แล้วมาทางใด
มาแต่ทางพู้น
โอ้ๆๆแล้วมาทางบุรีรัมย์เนาะ
ใช่มาแต่ทางพู้น
เออแม่นเนาะบุไอ้จากกรุงเทพมามันต้องมาทางบุรีรัมย์ ออกพู้นมาแล้วก็มาจอดนอนนี่ติ
แม่นจอดนอนปตทต่อนอนปตทแล้วตื่นขึ้นมาแบบล้างหน้าแปรงฟัน
อืมเอาอยู่หั้นเรียบร้อย
แต่บ่ได้อาบน้ำดอก
<laughs> เอาอยู่หั้นให้เรียบร้อย
ล้างหน้าแปรงฟันอยู่ปตทเรียบร้อยแล้วพวกเราก็พากันมากินข้าวกินข้าวแล้วก็เข้ามา
ติ <laughs> อืม แม่นแล้วเนาะนี่พอได้มีหมู่เบิ่งต่อไปนี้ก็สิมีหมู่เด้อบัดนี้เบิ่งเจ้หมูสิมาเล่นนำ
ว่าง แม่นต่อไปนี้แบบ
<laughs> แต่กี้เหงาเพิ่น
พี่อา พี่อาก็จะได้มีหมู่ค่ะเพราะว่าแบบ
<laughs> เพราะว่าบ่มีหมู่เนาะบ่กล้าออกจากเต็นท์อันนี้ก็จิกตัวมาก็ยังไคแหน่ยังมีหมู่
เราเราบ่กล้าเออเราบ่กล้า เราบ่กล้า
เอาฝากฝากอีกทีอีกจักเทื่อหนึ่งในช่องหยังเกาะเดี๋ยวของพี่อา
พี่อาผู้ติดตามหมิวรัชฎาพรค่ะคอยติดตามได้นะคะ
อ่า
ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะบ้านฟ้าบ้านดำแล้วก็บ้านแดงค่ะ
จุ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ